สวัสดีค่ะ ช่วงข้อมูลสุขภาพมาแล้ว มีใครชอบทานกล้วยหอมบ้างคะ วันนี้เรามีเคล็ดลับเลือกกล้วยหอมให้ได้รสหวานธรรมชาติเนื้อนุ่มกำลังดี กล้วยหอม ผลไม้สีเหลืองทองที่ใครๆก็ชื่นชอบด้วยรสชาติหวานนุ่มและกลิ่นหอมอันเป็นเอกลักษณ์ ทำให้กล้วยหอมเป็นผลไม้ที่รับประทานได้ทุกเพศทุกวัย แต่การจะได้กล้วยหอมที่รสชาติหวานอร่อยแบบธรรมชาติไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไป หลายครั้งที่เราซื้อกล้วยหอมมาแล้วกลับพบว่ารสชาติไม่หวานอย่างที่คิด หรือเนื้อสัมผัสไม่น่ารับประทานบทความนี้จึงจะมาเผยเคล็ดลับการเลือกกล้วยหอมอย่างไรให้ได้รสชาติหวานอร่อยแบบธรรมชาติ 5 เคล็ดลับเลือกกล้วยหอมให้ได้รสหวานธรรมชาติ 1. สังเกตที่สีการสังเกตสัญญาณทางสายตาเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการเลือกกล้วยหวีที่สมบูรณ์แบบ กล้วยทุกผลในหวีควรมีสีเหลืองสดใสมีสีเขียวเล็กน้อยที่ปลายแต่ละด้าน 2. ให้ช่วงเวลาที่คุณต้องการรับประทานเป็นตัวกำหนดสีและความสุก เพื่อให้แน่ใจว่ากล้วยสุกได้ที่เมื่อคุณรับประทาน แผนการที่ดีที่สุดคือการมีแนวคิดคร่าวๆว่าคุณจะรับประทานเมื่อใดสำหรับรับประทานทันที เลือกกล้วยสีเหลืองสดใสที่มีสีเขียวเล็กน้อยหรือไม่มีเลยบริเวณปลาย การมีจุดสีน้ำตาลอ่อนๆ ซึ่งเป็นสัญญาณของความสุกและหวานเป็นสิ่งที่ยอมรับได้สำหรับรับประทานในอีก 2-3 วัน เลือกกล้วยสีเหลืองสดใสที่มีสีเขียวมากขึ้นบริเวณปลาย เมื่อเก็บไว้ที่อุณหภูมิห้องกล้วยจะสุกภายใน 2-3 วัน 3. มองหากกล้วยที่อบอิ่มและเต่งตึงกล้วยที่ยังไม่สุกจะเริ่มจากแข็งและนิ่มลงเมื่อสุก มองหากกล้วยที่อบอิ่มและเต่งตึง มีเนื้อสัมผัสที่ค่อนข้างแน่น และเปลือกขั้วและปลายที่สมบูรณ์ 4. หลีกเลี่ยงกล้วยที่มีรอยช้ำหรือแตกแม้ว่าจุดสีน้ำตาลกระจัดกระจายเล็กน้อยจะเป็นที่ยอมรับได้ แต่หลีกเลี่ยงกล้วยที่มีจุดสีดำลึกและจมลงบนเปลือก โดยทั่วไปแล้วมันเป็นตัวบ่งชี้ว่าเนื้อมีรอยช้ำเช่นเดียวกับผลไม้ที่มีเปลือกแตก 5. หลีกเลี่ยงกล้วยที่มีสีเทาหม่นแม้ว่าจะไม่มีจุดสีน้ำตาลหรือรอยช้ำให้ข้ามกล้วยที่มีเปลือกสีเหลืองอมสีเทาหม่นสีทึบนี้ อาจเป็นตัวบ่งชี้ว่าผลไม้อาจถูกเก็บไว้ในอุณหภูมิที่เย็นจัดหรือร้อนเกินไป เป็นผลให้กล้วยจะไม่สุกอย่างถูกต้อง ซึ่งส่งผลต่อรสชาติและเนื้อสัมผัสโดยรวมของกล้วย ลองนำวิธีที่เราแนะนำไปใช้เลือกกล้วยหอมกันนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ